โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีมทีสำหรับคนที่หน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับผมอ่าวันนี้เรามาอยู่ในเกม ฟรี Fire นะครับผมเนื่องจากได้ Free Fire ได้เราไม่ได้ลงคลิปอะไรกันเลยนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ Free Fire เลยจากคลิปที่ ก่อนๆก็จะเล่นแต่ Free Fire หน่อยๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะ วันนี้เรามา จะมาสุ่มชุดโกลยอลนะครับผมซึ่งผมจะทำคลิปไว้นานแล้วแหละแต่ก็มาทำตอนนี้นะครับผมด้วยเนื่องจากด้วยความพฤติกรรมที่อันเป็นพฤติกรรมขี้เกียจของผมนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะครับผมอ่า ก็ เออมันมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมาดูกันนะครับผมอ่าล็อกล็อกอินไข่แดง ผมไม่อยากผมไม่ค่อยอยากได้ชุดนี้มากๆสักเท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ได้ชุดแบบนี้ไปแล้วแต่มันเป็นคนละชุดนะ อ่าแล้วก็ผมก็งงเหมือนกันว่าไอ้ กิจกรรมไข่ มันเล่นตรงไหนนะ ผมไม่มีอ่ะหรือว่ามีแต่ผมไม่เจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมไม่มีอ่ะ อ่ะออกรับเออนี่ดีนี่ดีเอาอะไรดี มีครบหมดแล้วลอล่า ไม่รู้จะก็ดีนะ รู้จะเอาบัตรดีอ่ะ เนี่ยกิจกรรมไข่เนี่ยผมมันไม่มีอ่ะหรือว่ามันมีตรงไหนก็ ไม่รู้สิ มันไม่มีอ่ะ ส่วนไอ้นี่ เอาอะไรดีอ่ะ เอาอะไรดี มีหมดแล้วตอนนี้ผมตัวที่ผมไม่มีก็คือนี่นะครับผมอันโตนิโอลอล่า เอ หนึ่งสองหนึ่งสี่ แล้วก็นี่ครับราฟาเอล เอ่อ เออ เอ หนึ่งสองสี่ เออผมเอาเป็นลอล่าดีกว่าไหมลอล่ามันก็ดีอยู่นะ เอ หนึ่งสองหนึ่งสี่เขาบอกว่า skill กดมันไม่ค่อยได้เรื่องนะครับผม ราฟาเอลมีจกเก็บเสียงมันก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันดียังไงนะแต่ผมคิดว่าผมเอาลอล่าดีกว่า ทักษะจะได้แม่นๆ ได้มีตัวฟรี โป้ง จัดมา ได้ลอล่าหนึ่งตัว คลิปนี้ก็คุ้มแล้วครับผมก็ปิดคลิปกันไว้แค่นี้นะครับ <laughs> หยอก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 เออหยอกหยอกหยอกอย่างนั้นอย่างนั้น <laughs> โคตรด้านเลยหยอกหยอกหยอกอ่ะ มาแล้วเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มเอ่อตู้นี้นะครับผม เนี่ยจากเป็นจากที่ผมได้ สุ่มสะสมไว้นานนะครับผมมีเก้าสิบสองใบมาดูว่าเก้าสิบสองใบนี้ผมจะได้หรือเปล่านะยังไงเชื่อแล้วว่าผมก็ต้องได้อยู่แล้วอะเออดูสิร้อยสามแปด อ่ะไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับผม อ่ะโอเคเราไม่พูดทำอะไรเรากดไปทีแรก สิบกล่อง โป้ง ถ้าผมได้ผมจะหยุดสุ่มนะครับผมหรือว่าอาจจะสุ่ม โป้ง เกลืออีกแล้ว ในเกมไม่เป็นไรไปกันต่อยาวๆปังน็อตนี้ต้องได้แล้ว อุ้ยได้ไงขึ้นละขึ้นละ นั่นไงขึ้นแล้วนะครับผม จ้วง ก็เท่อยู่ในระดับหนึ่งนะ นี่ อ่าฮะ เอออีกสี่สิบหกวันผมว่าผมสุ่มให้หมดดีกว่าผมจะเอาบัตรสีแดงไปสุ่มบัตร diamond นะเพราะชุด diamond แม่งโคตรเท่อะทุกคน เออมาเดี๋ยวเราสุ่มกันเลย กดไป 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 ขอของซ้ำมาโอ้ได้แต่มิเกลโอ้โหไม่มีของซ้ำเลย ไป ตอนนี้ได้ร้อยสามสิบสามใบแล้วนะครับผม โอเคหกใบไป หมด หมด ของซ้ำมาหน่อย อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปแลกบัตรแดงกันนะครับผมพอเราแลกบัตรแดงเสร็จปุ๊บเราก็จะไปสุ่มกัน ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแพ็กเกจเปิดไปเลย อืม ไม่มีอะไรมากนี่โอ้โหได้เยอะมาก โอ้เสื้อผ้าก็เต็มคลังเลยไม่ใส่ เรามาแลกกันที่บัตรแดงนะรู้สึกว่าจะแลกได้สองใบนะครับผม สองใบ เอ้ยแล้วผมก็สุ่มได้อีกทีนึงนะอ่า อืม นี่จัดไปสองใบ แปดสิบแล้วผมก็ไปสุ่มในนั้นผมสุ่มไปแล้วสามใบแล้วผมก็จะได้สุ่มอีกครั้งหนึ่งเป็นสามครั้งนะครับ เพื่อนๆโอเค เอ้าเออลืมไปแม่งรีไปแล้วไม่เป็นไรสองใบ ไม่ได้ให้มันรู้ไป โป้ง สิ่งที่ผมยากอยากยากบอกสิ่งที่ผมอยากได้นะครับผมก็คือหน้ากากอันนี้นะ มันก็เท่ดีอ่ะอ่าใช่ ก็ถ้าเต้นอะไร โป้ง กล่องมืด จ้วง เอ้ย มีอะไรให้สุ่มอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรละอ่ะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเม้นบอกนะครับผมจะทำให้ดูนะครับผมส่วนเกมผีก็อยากดูก็เม้นเลยนะครับผมผมพร้อมจะตกใจให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับผม อ่ะบ๊ายบาย